โอเคสวัสดีครับก๊อฟครับวันนี้เราก็มีรถตู้ขนาดใหญ่นะครับ DENZA นะครับ เข้ามาใช้บริการนะครับโอเคครับอดใจรอครับสักครู่เดียว วันนี้เราก็อยู่ใน DENZA นะครับรถไฟฟ้านะครับ ปกติแล้วนะครับกล้องมองหลังตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ พอรถตู้ขนาดใหญ่นะครับเราสามารถนะครับมองด้านหลังเห็นได้ชัดเลยครับแล้วก็พร้อมอัดด้วยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องบันทึกหลังนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยดูด้านหลังได้เลยนะครับเวลาเราขับขี่นะครับเพราะ DENZA ของเดิมมาเนี่ยไม่มีมาแน่นอนนะครับทางร้านเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับโอเคครับ นี่คือในส่วนของกล้องบันทึกนะครับที่เชื่อมต่อกับกระจกมองหลังนะครับโอเคครับครับ DENZA คันนี้นะครับ ก็มาติดตั้งในส่วนของกล่อง AiBox นะครับตัวนี้จะเป็นสเปค แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับเข้าจอเพดานคันนี้ไม่มีจอเพดานมานะครับเราก็ใส่เป็นจอ Android เป็นจอ Android เพดานด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนครับนี่ครับ Google Map นะครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ อ่ายังไม่พอนะครับ YouTube ครับ เนี่ยเพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนครับ ตัวนี้สเปคเทพเลยครับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็อ่า Netflix ครับ อันนี้ก็มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ แป๊บนึงครับโอเคอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับ Disney นะครับ นี่ครับ Disney นะครับ นี่ครับมีภาพยนตร์เช่นเดียวกันครับ สำหรับคุณหนูนะครับดูได้เลยครับพวกการ์ตูนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปนี่พลาดไม่ได้แน่นอนครับกับการเดินทางครับ อ่า เอ เอส พี ครับ นี่ครับข่าวสดรายวันครับ ควบคุมดังเบาที่วงพวงมาลัยได้เลยครับใน DENZA ครับ
ตอนนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ขอบคุณด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ย สามห้าเจ็ดเก้าครับอมรินทร์ทีวีครับ
อยู่ใต้ซากอาคารตั้งแต่
ข่าวสดรายวันครับ
ฮะ พูดสร้างความมั่น
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดูในส่วนต่อไปครับ
แต่ตรวจสอบแฟ้มเอกสาร
โอเคครับ อ่าในส่วนของกล่อง AiBox ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด Golf สเปเชียลลิส คาร์ดิโอครับขอบคุณมากครับ ถ้าเราไม่ดูนะครับ หรือว่านะครับอยากให้อยู่ในระดับสายตานะครับเราก็สามารถกดลบหรือบวกได้นะครับ
อืม
นี่ครับ
งั้นฉันก็เหมือนกัน
หรือเราไม่ใช้งานแล้วนะครับเราสามารถนะครับปิดการใช้งานได้เลยครับ ออโต้ครับ นี่ครับ เรียบหรูดูแพงมากครับ ในจอเพดาน Android DENZA นะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ มาดูในส่วนต่อไปครับคันนี้นะครับ เดนซ่าตัวนี้นะไม่มีจอเพดานมานะครับ เราก็ใส่เป็นจอเพดานแบบ Android นะครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นเลยนะครับนี่ครับสิบห้านิ้วนะครับ เราเปิดครับ ออโต้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับมีโลโก้ Denza ด้วยนะครับ โอเคครับก็เป็น Android นะครับแบบทัชสกรีนนะครับ ถ้าไม่ชอบทัชสกรีนนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าชุดรีโมทนะครับนี่ครับ โอเคอ่าเดี๋ยวเรามาทัชสกรีนดีกว่า นะให้รู้เลยว่าจอเพดาน Android แบบทัชสกรีนนะครับ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่สะดวก ใช้รีโมทนะครับ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมลอง search ดู อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จากเครื่องด้านหน้านะครับ นี่ครับ จอเพดาน Android นะครับด้านหน้านะครับเราก็สามารถนะครับดู Google Map ได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็เพลิดเพลินกันไปครับนี่ครับ โอเคครับ นี่ครับสำหรับคุณหนูๆนะครับก็สามารถนะครับดูการ์ตูนได้เลยครับภาพคมชัดกิ๊บเลยครับ นี่ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
ที่เล่นเป็นวีรบุรุษ
จอเพดาน Denza นะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับมีไฟด้วยนะครับ